คำถามวันนี้เป็นเรื่องของความรักค่ะ จริงใจในรักมากเลยนะคะ รักอย่างไรให้เป็นจะได้ไม่เป็นทุกข์ จากคำถามก็รู้ว่าขอให้เรามีรัก อย่าห้ามให้เราไม่รัก ซึ่งจริงๆแล้วความรักก็ห้ามไม่ได้จริงๆนะคะ แต่ความรักต้องช้าๆค่ะ เวลาที่เราบอกว่าเรารักใครสักคนหนึ่ง ลองสังเกตใจตัวเองนะคะ ว่าเราสามารถที่จะยอมรับข้ออ่อนของคนที่เรารักได้หรือเปล่า หรือเราปรารถนาที่จะให้เขาเปลี่ยนแปลง และถ้าเขาเปลี่ยนแปลงเราก็จะเป็นสุข เป็นสุขเพราะว่าเขาเป็นอย่างที่ใจของเราอยากให้เขาเป็น ถ้าอย่างนี้อาจจะไม่เรียกว่ารักค่ะ แต่อาจจะเป็นความปรารถนาที่จะเข้าไปครอบครอง และมีความสุขที่เห็นว่าสิ่งที่เราครอบครองนั้นเป็นดั่งใจเราทุกอย่าง แต่ถ้าจะพูดให้จริง ชีวิตไม่เป็นดั่งใจเราหรอกค่ะ ชีวิตก็จะเป็นอย่างที่เป็น แต่ถ้าใจของเราไม่เป็นทุกข์ เราก็จะมองว่าความรักที่ให้อภัยในสิ่งที่ไม่เป็นดังที่ใจของเราอยากให้เป็น มันมีอยู่ในใจของเราค่ะ ถ้าเรามีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งเช่นนี้ ความรักเริ่มต้นจากรักตัวเองก่อนค่ะ เปิดใจกว้างๆ วางอคติ มองเห็นสิ่งที่เป็นอย่างที่มันเป็น ถ้าใจของเราไม่เป็นทุกข์ เราก็จะอยู่กับสิ่งนั้นได้อย่างมีกรุณาอย่างลึกซึ้งค่ะ กรุณาก็คือการให้อภัย ไม่มีใครที่จะเปลี่ยนแปลงเพื่อเราได้ตลอดชีวิต แต่ถ้าเราให้อภัยอย่างลึกซึ้งต่อสิ่งที่เรารัก เราจะถนอมรักเป็น และความรักที่ไม่ปรารถนาที่จะครอบครอง ก็จะทำให้เราเป็นคนมีเสน่ห์มากทีเดียวค่ะ ถ้าเรามีเสน่ห์พอ คือทำให้คนที่เรารักรู้สึกเป็นสุขได้เพราะได้อยู่ใกล้เรา และมีความสุขที่เห็นเราจัดใจเราเพื่อเข้าใจเขาเช่นนี้ เสน่ห์อย่างนี้ก็ทำให้ความรักยั่งยืนค่ะ อย่าปรารถนาที่จะเข้าไปจัดการใคร แต่ให้คุณรักตัวเองให้เป็น โดยการจัดใจเราเพื่อเข้าใจสิ่งที่เรารัก และไม่ว่าเขาจะเป็นอย่างไร ความสุขที่ได้รักจะอยู่ในหัวใจของเราอย่างยั่งยืนนะคะ รักให้เป็นไม่เป็นทุกข์ต้องเริ่มต้นที่รักตัวเองให้เป็นเช่นนี้ค่ะ ธรรมะสวัสดีนะคะ